คดีสุดแปลกในปี สองพันสิบสาม เคยมีคดีสุดประหลาดที่หลายคนถึงกับตั้งคำถามว่าคิดได้ยังไง เมื่อมีสาวชาวบราซิลคนหนึ่งได้ลงมือวางยาพิษที่อวัยวะเพศของตัวเองเพื่อหวังจะสังหารสามี คดีสุดแปลกนี้เกิดขึ้นที่ประเทศบราซิล โดยเหยื่อในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นชายวัย สี่สิบสาม ปี ที่ถูกล่อลวงโดยภรรยาให้ร่วมหลับนอนและกระตุ้นให้เขามีอารมณ์และให้เขาทำออรัลเซ็กให้กับเธอ แต่แล้วเขาก็ดันสังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น เมื่อมีกลิ่นแปลกๆอันไม่พึงประสงค์ที่แตกต่างออกไปจากทุกที ตามรายงานว่าอย่างนั้นนะครับ กลิ่นนั้นออกมาจากอวัยวะเพศของเธอ ซึ่งเขาได้รีบนำตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล กลัวว่าจะเกิดความผิดปกติขึ้น แต่ก็มาทราบภายหลังว่ากลิ่นนั้นก็คือยาพิษ โดยการทดสอบทางการแพทย์เผยให้เห็นว่าเธอได้ฉีดสารพิษชนิดหนึ่งเข้าไปที่ช่องคลอด ซึ่งนั่นเพียงพอที่จะปลิดชีพสามีเธอ รวมไปถึงตัวเธอเองด้วย ซึ่งเธอได้รับสารภาพภายหลัง ส่งผลให้สามีของเธอขอหย่าและแจ้งความข้อหาฆาตกรรม โดยเว็บไซต์ชื่อดังเว็บไซต์หนึ่งที่บราซิลนะครับ ชื่อว่าเจเซเบล ได้ออกมาบอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะแย่และไม่ดีเอาเสียเลย นั่นก็เพราะว่าอวัยวะเพศหญิงเป็นจุดซ่อนเร้นที่ค่อนข้างบอบบาง การวางยาพิษที่บริเวณนั้นก็เหมือนการวางยาพิษตัวเองด้วย ดีไม่ดีคุณอาจจะทรมานกว่าคนที่ตั้งใจจะฆ่าเสียอีก อีกทั้งยังพูดเชิงแขวะอีกว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ตายอย่างสมเกียรตินะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ